สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมอ้นเทรดเทพนะครับ วันนี้ก็มาดูกันต่อนะนะครับ ปั้นพอร์ตนะจาก สี่ร้อย ไป หนึ่งหมื่น นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปถึงเส้นสีฟ้าด้านบนนะครับ ผมอาจจะกดลงนะ เดี๋ยวรอราคาหน่อยนะครับ ผมกดเลยนะตรงนี้นะครับ อ่า ถือว่าได้ราคาค่อนข้างดีนะครับ ราคาที่ปลายไส้พอดีนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไม้แรก อื้อหือ ทะลุอย่างนี้นะครับ น่ากลัวนะ โอ้โห นะครับ มันมีแนวอยู่ด้านบนด้วยไงนะครับ ต้องลุ้นว่าแนวนี้เขาจะผลักกราฟลงมาได้หรือเปล่านะครับ แนวที่ซ้อนอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ แต่ขึ้นแข็งแรงอย่างนี้ไม่น่ารอดครับ ถ้าขึ้นแข็งแรงขนาดนี้ไม่น่ารอดนะ น่าจะขึ้นไปเล่นที่แนวบนสุดนู่นเลยนะครับ ดูแล้วไม้แรกก็นะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับ แรงขายไม่น่าจะพอนะ ไม้นี้นะครับ ไม้นี้ก็ไวไปหน่อยนะนะครับ กดเร็วไปหน่อยนะนะครับ โอเค ไม้แรกก็แพ้ไปนะครับ ไม้นี้ยังไม่ทันดูได้ ยังไม่ได้ดูดีๆนะ ก็แพ้ไปเดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อน อ่า นะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกัน แป๊บนึงนะครับ หน้าจอมันค้าง แป๊บนึง อืม ยังไงเนี่ย โอเค ได้แล้วครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมมาอธิบายออเดอร์นี้ให้ฟังแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับคือแนวต้านนะที่ผมมองนะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ อ่า กราฟเขาเล่นมาตลอดนะครับ สำหรับแนวตรงนี้นะ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะ แต่ถือว่าไม่ใช่แนวที่แข็งแรงที่สุดนะครับ พอแท่งออเดอร์เนี่ย แท่ง confirm เนี่ยเขามีมาแล้วเห็นไหมครับ แท่งแดงเนี่ยนะครับ ทิ้งปลายไส้ยาวๆเนี่ย ผมเลยมั่นใจว่ามันต้องมีแรงขายแน่ๆครับ พอแท่งออเดอร์เนี่ยขึ้นมานะครับ ถึงปลายไส้ผมก็กดลงนะนะครับ แต่ก็นะครับแพ้ไปนะนะครับ ไม้นี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้มีทุนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม บาทนะนะครับ จาก สี่ร้อย นะ ตอนนี้ทุนลดลงมาเหลือเรื่อยๆ ลดลงมาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้นะครับ อาจจะโชว์ล้างพอร์ตให้เพื่อนๆดูได้นะนะครับ ถ้ายังเป็นรูปแบบนี้อยู่เพราะ อืม มาต่อนะครับ ไม้ที่สอง ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมตีเส้นกิจไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เส้นสีเหลืองนะ ตีเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ เอ่อ ผมจะลงคลิปทุกวันอังคารนะครับ พฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะ เวลา หกโมงเย็นนะครับ ก็มารอติดตามรับชมกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเปิด เปิดพอร์ตนะครับ เทรดกับ iqoption นะ ก็กดที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ถ้าเปิดผ่านลิงก์ผมและฝากเงินจริงจำนวนเงิน สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้รับเงินคืนนะครับ เป็นเงินจริงถอนได้จริงนะครับ จำนวน สองร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเคยสมัครผ่านลิงก์ผมหรือว่าสมัครใหม่อะไรเงี้ย ก็แอดไลน์มาได้นะครับ แอดไลน์แล้วก็ส่งข้อมูลมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำเงินคืนไปให้นะครับ โอเคมากันต่อนะครับ รหัสโปรโมชั่นนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดนะนะครับ อ่า ก็รีบกันหน่อยละกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะ ที่ได้เงินคืนนะครับ โอเค มาดูไม้ที่สองนะครับ มาดูไม้ที่สองตรงนี้เขาทะลุไปแล้วนะครับ ทะลุไปแล้วก็เขาไม่สนใจแนวเหมือนกันนะวันนี้นะครับ ไม่สนใจแนวเลยนะ ทะลุอย่างนี้นะครับ แนวนี้ก็สวยนะ แต่ไม่สนใจแนวนะครับ ทะลุยาวๆอย่างนี้ก็นะครับ ดูคู่อื่นนะครับ ตรงนี้แนวแนวนี้ก็น่าสนใจนะ แนวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะปิดตรงไหนนะครับ มีเส้นกิดอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ มารอดูตรงนี้นะอ่ะถ้าเขาขึ้นไปสูงๆอาจจะกดลงนะครับสำหรับแนวนี้นะนะครับเพราะมีเส้นกิดอยู่ด้วย แล้วก็แนวต้านค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ มี rejection แล้วนะครับ มี rejection แล้วนะ เดี๋ยวผมรอราคาดีๆก่อนนะครับ อ่าผมกดเลยแล้วกันนะครับ อ่าถือว่าได้ราคาที่ปลายไส้นะ ตรงนี้นะครับแต่อย่าทะลุแรงนะนะครับ ถือว่าได้ราคาที่ปลายไส้นะ มี rejection มีอะไร confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ มารอดูว่าไม้ที่สองจะชนะหรือแพ้นะครับ จะชนะหรือแพ้นะ ถ้าไม้นี้ชนะก็ได้เทรดต่อนะครับ แต่ถ้าไม้นี้แพ้ก็ต้อง stop loss นะครับ วันนี้ จะมีแรงขายเข้ามาไหมเนี่ยนะครับ กราฟนิ่งๆอีกแล้วนะครับ กราฟนิ่งๆ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจแนวด้วยนะครับ จะโดนไหมนะครับ ไม้นี้ มีไหมแรงขายเข้ามาไหมไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนแท่งเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนออเดอร์เมื่อกี้เลย แพ้รูปแบบเดิมเลยนะครับ กราฟไม่สนใจแนวนะครับ ต่อให้มี rejection confirm แค่ไหนนะครับ มันก็แพ้ได้นะ ไม่มีเทคนิคไหนที่มันชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ผมตีแนวให้ดูนะครับ ขยับแนวมาให้เห็นชัดๆนะครับ ว่าผมมองที่แนวนี้นะครับมานะครับ อืม นี่ แนวค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ตรงนี้นะครับ มีเส้นกิดมีอะไรด้วยนะนะครับ เห็นไหมไม่ว่าแนวจะชัดเจนแค่ไหนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้นะครับ ทุกทุกออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกเทคนิคมันมีโอกาสที่แพ้ได้ตลอดครับ แต่นะครับเราจะแพ้แล้วเราจะอยู่กับมันยังไงแค่นั้นเอง ถ้าเราแพ้นะครับ เราต้องทำใจให้ได้นะครับ ต้องหยุดให้ได้นะนะครับ อย่างวันนี้ผมก็แพ้ไปสองไม้ติด ผมก็ต้องหยุดนะครับ ผมก็ต้องหยุดนะ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอก่อนนะครับเดี๋ยวอธิบายออเดอร์นี้ให้ฟังแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปนะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมแนวค่อนข้างชัดเจนนะครับ เห็นไหมนะครับ มีแท่งขึ้นมา confirm ชัดเจนทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับ มี rejection นะครับ กดลงก็แพ้ได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะว่า เพราะว่าเราอย่าไปมั่นใจว่าเทคนิคเราจะทำกำไรได้เยอะจริงๆนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นแบบว่ามันเข้ารูปแบบทุกอย่าง เพิ่มเงินไปเต็ม max เลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วมันก็ทะลุอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะ ผมถึงแนะนำให้ว่าเดินเงินแบบต้องมีแผนในการเดินเงินนะครับ มีวิธีในการเทรด มีรูปแบบในการเทรด แล้วก็ต้องวางต้องเล่นตามแผนที่เราเทรด อย่างวันนี้ผมแพ้ stop loss สองไม้ติด ผมก็ต้องยอมนะ เพราะว่าแพ้รูปแบบแบบที่กราฟมันไม่เล่นกับแนวที่เราถนัดเลยนะครับ ทะลุแนวที่เราแบบมองว่ามันโอเคอย่างเงี้ย ผมก็ต้องยอม ต้องยอมแพ้ ต้อง stop loss นะครับ แล้วค่อยมาเอาคืนวันหลังก็ได้นะครับ ต้อง เนี่ยคือวิธีการคิดสำหรับผมแล้วกันนะครับ บางคนอาจจะแบบดันทุรังเอาคืนอะไรเงี้ย ถามว่าเอาคืนมันได้ไหม มันก็มีโอกาสที่จะทำได้นะครับ แต่โอกาสที่มันจะแบบหมดพอร์ตหรือล้างพอร์ตเนี่ย มันก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราดูว่ากราฟมันไม่เข้ารูปแบบที่เราเล่นวันนี้นะครับ ที่เราชอบอย่างเงี้ย เราก็ต้องยอมแพ้นะครับ เพราะมันแพ้แบบเดิมสอง สองไม้ติดแล้วนะครับ มันก็ต้อง ต้องยอมอ่ะ สำหรับผมนะ แต่แล้วแต่บางคนแล้วกัน อันนี้คือข้อคิดแล้วกันนะครับ ไม่มีเทคนิคไหนที่มันชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ผมก็ stop loss มาหลายวันแล้วนะ นะครับ บางวัน stop loss ไม้หนึ่ง บางที stop loss สองไม้ ตอนนี้มีทุนอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะ ก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ ทุนเริ่มมาจาก สี่ร้อย นะ ตอนแรกมันเคยขึ้นไปถึง สองพันแปดร้อย นะ นี่ไล่โดน stop loss ไล่มาเรื่อยๆ ค่อยๆ ทีละนิด ทีละนิดนะครับ ตอนนี้นะครับ อาจจะโชว์ล้างพอร์ตให้เพื่อนๆดูได้นะครับ จะได้รู้ว่าการล้างพอร์ตเป็นยังไงนะครับ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าการเทรดที่เราถนัดรูปแบบที่เราถนัดเนี่ยมันเหมือนกราฟมันไม่เป็นใจนะพักหลังไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่ากราฟมันไม่ค่อยสนแนวรับแนวต้านเท่าไหร่นะตอนเนี้ยนะครับ ผมสังเกตมาหลายวันแล้วนะครับ สังเกตมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ก็ต้องมั่นใจในเทคนิคตัวเองนะจนกว่าที่เราจะล้างพอร์ตนะครับ ถ้าล้างพอร์ตเมื่อไหร่ถึงค่อยมาพิจารณาอีกทีนึงว่าเฮ้ยเทคนิคนี้มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะอันนี้คือความคิดของผมนะ ความคิดของผมนะครับ เราต้องเชื่อมั่นในเทคนิคของเรานะครับ อืม เราก็ต้องมาเดินเงินกันใหม่แล้วกันนะครับ ตอนนี้มีอยู่แปดร้อยกว่าบาท สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเปิดปิดบัญชี หรือว่าการเข้าออเดอร์อะไรเงี้ย หรือการใช้โปรโมชั่นอะไรเงี้ย อยากจะสอบถามผมก็แอดไลน์มาคุยกับผมได้นะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ อ่า แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะ ถ้าแต่ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะครับ ผมก็จะมาตอบให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าไหนผมรู้อะไรเงี้ย ไม่ว่าเรื่องการฝากการถอนเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ เอาเป็นว่าโบรกนี้ผมเชื่อใจเป็นอันดับหนึ่งแล้วกันนะ ถ้ายังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ โอเคนะครับ